อยากเปิดร้านทุกอย่าง ยี่สิบ ต้องนึกถึงเรานพรัตน์ เราอยู่กันที่จังหวัดปราจีนบุรี เป็นการจัดร้านแพ็กเกจ สาม วัน สอง คืนที่ชุ่มฉ่ำมาก ลูกค้าเลือกเป็นแพ็กเกจไซส์ M สินค้าที่ลูกค้าจะได้รับทั้งหมดประมาณ หนึ่งพัน รายการ และนี่ก็เป็นชั้นวางสินค้าขนาดมาตรฐานจำนวน สี่สิบ ชั้น ลูกค้าเลือกตกแต่งร้านเป็นโทนสีแดง หลังจากเช็คสินค้าเรียบร้อยแล้ว ทีมงานเราก็ลุยจัดสินค้าขึ้นชั้นกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วกับร้าน เค พี Shop อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี แพ็กเกจไซส์ M ใช้พื้นที่ประมาณ ห้าสิบ ตารางเมตร พร้อมสินค้ามากกว่า หนึ่งพัน รายการ ถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบแยกประเภทชัดเจน ระยะเวลา สาม วัน สอง คืนกับการจัดร้าน คุณลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลย แค่อยู่เฉยๆรอเปิดร้าน พร้อมขายสะดวกสุดๆ และสำหรับผู้สนใจลงทุนกิจการทุกอย่าง ยี่สิบ กับทางนพรัตน์สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางที่เห็นอยู่นี้ครับ ถูกครบ จบที่นพรัตน์